สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง classic Scooter นะครับผม วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสขี่รถเข้าด่านตรวจนะครับผม พี่ๆตำรวจเขานิสัยดีมากครับผม แล้วผมไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ แล้วเขาก็พูดจาดีมาก เมื่อ Scomadi เข้าด่านจะเป็นยังไงคอยดูครับผม ก็คือพี่ๆเขาก็ถามว่ารถรุ่นอะไรสวยดี ไม่ค่อยเห็น แล้วก็ไม่มีอะไรครับผม ก็ผ่านไปได้ฉลุย ก็ขอตรวจนิดหน่อย แต่ยูบ็อกเราไม่มีอยู่แล้ว เขาก็เลยไม่รู้ว่าจะตรวจอะไร ก็แค่ถ่ายรูปไว้ แต่พี่ๆตำรวจทุกคนใจดีครับผม ถือว่ารถ Scomadi นี่ก็ เป็นรถที่ตำรวจ สนใจเป็นพิเศษนะ เพราะว่ารถคันอื่นผ่านฉลุยเลย แต่ Scomadi คลาสสิกนี่โดนเรียกเลย แต่พี่ๆตำรวจเขาก็นิสัยดีครับ พูดจาดี ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ พูดคุยกันอยู่สักพักหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับผม แล้วก็จะขับ กลับบ้านก็เจอ Scomadi สีเงิน สีโครเมียมขาวอะครับผม ไม่ทราบว่ารถใครก็ คอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยนะครับผม ผมชื่อต่อนะครับผม ก็ขอแนะนำตัวเลยครับ ผมชื่อต่อครับผม ชื่อ Facebook ชื่อจอห์นคอนสแตนตินครับผม Instagram Lambesta Back in Time นะครับ ฝากกดติดตามกันหน่อยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไป แล้วก็หาคอนเทนต์ดีๆ เพื่อนๆอยากรู้เกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยครับผม ผมยินดีให้ความรู้เกี่ยวกับ เจ้า Scomadi หรือว่ารุ่นไหนต่างๆ ที่เพื่อนๆอยากทราบ ถ้าผมหารถได้ผมจะมารีวิวให้นะครับ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปจะมีหน้า Instagram นะครับผม ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่กดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ